นิวแม่จะออกไปตลาดจะกินอะไรไหมลูกเดี๋ยวแม่จะซื้อมาฝาก
อะไรก็เอามาเถอะอย่าถามมากได้ไหมรำคาญ
นิวแม่ซื้อแตงไทยมาฝาก
หนูจะกินแตงโมหนูไม่ได้อยากกินแตงไทยหนูไม่กินไม่กินจะกินแตงโม แม่เห็นกางเกงสีดำของหนูไหม
แม่เอาไปซักให้อยู่ลูก
ซักทำไมหนูจะใส่อยู่
แม่เห็นมันเปื้อนแม่ก็เลยเอาไปซักให้
หนูจะใส่วันนี้หนูจะใส่ตอนนี้ไปเอามาให้หนูเลยทำให้มันแห้งด้วย
เป็นอะไรถึงได้หงุดหงิดขนาดนั้น นิวเดี๋ยวแม่เข้าไปซื้อแป้งร้านนี้ก่อนนะ
โอ๊ยแล้วทำไมเข้าไปนานจังเนี่ยโอ๊ยหงุดหงิด
เอลิทแฟรี่วิงแถบกาวแน่นสัมผัสนุ่มหูยาว 25 เซนติเมตรเลย
แม่ทำอะไรอยู่หนูรอนานแล้วนะเนี่ย
อ่ะลูกเอาไปใช้ ไปลูกเหนื่อยไหมเดี๋ยวแม่พากลับบ้านนะ
หนูยังไม่อยากกลับบ้านเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่าแม่ กันแดดมีตัวไหนให้ฉันใช้บ้างเนี่ย แจ๊บ
นิวใช้ให้ประหยัดหน่อยลูกทุกวันนี้ของก็ไม่ค่อยได้ขายกำไรก็อยู่กับลูกหมด
แล้วทำไมแม่จะไม่ให้หนูใช้เหรอไหนบอกว่าที่เปิดร้านเครื่องสำอางก็เพราะว่าหนูรักสวยรักงามและทีนี้จะมาห้ามไม่ให้หนูใช้
เปล่าลูกก็แค่ให้ใช้ประหยัดประหยัดหน่อย
ทำไมต้องประหยัด
ถ้างั้นใช้เลยลูกใช้เลยลูกหนูอยากได้อะไรก็ใช้ไปเลยลูกแม่ขอโทษนะ
นิวครับ
มิทีน
นั่นใครลูก
แฟนหนูอะแม่ชื่อมิทีน
แฟน
สวัสดีครับคุณแม่
บีเบฟไปกันเถอะ
ผมไปก่อนนะครับคุณแม่
ไปเถอะไม่ต้องไปสนใจ บีเบฟเราขอย้ายไปอยู่บ้านเธอได้ไหมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เราเบื่อแม่เราอะเดี๋ยวนี้ชอบบ่นให้เราน่ารำคาญ
นี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วที่นิวไม่กลับบ้านไม่รู้ไปอยู่ไหนติดต่อไม่ได้เลย นิวกลับมาแล้วเหรอลูกหนูไปอยู่ไหนมาแม่ตามหาตั้งนานลูก
ไปอยู่บ้านมิทีน
แล้วหนูได้ไปเรียนไหมลูก
ไม่
ทำไมล่ะลูกช่วงนี้สอบไม่ใช่เหรอ
ทำไมหนูจะต้องเรียนทำไมหนูจะต้องสอบไปบีเบฟ
จะหอบของไปไหนลูก
จะไปอยู่บ้านมิทีน
จะไปอยู่กับเขาทำไมลูกทำไมไม่อยู่บ้านเรา
ก็หนูเบื่อเบื่อแม่แม่ชอบบ่นจู้จี้จุกจิกหนูรำคาญ
ไป เสื้อผ้าพร้อมแล้วไป
ไม่ได้นะลูกแม่ไม่ให้ไป
แม่อย่ามาบังคับหนูหนูไม่ชอบ
ไปก่อนนะครับคุณแม่
นิวกลับมาก่อนลูกนิวกลับมาก่อน ไม่ต้องเสียถุงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
มันดูลิปค่ะวันนี้เอาลิปสีอะไรดีนะ คิดอะไรค่ะแม่ค้า
วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยนะคะคุณพี่
วันนี้อารมณ์ดีนะคะคุณน้อง
<laughs> ทั้งหมด268ค่ะคุณพี่
ฮะทำไมแพงจัง
ก็4อย่าง268ไม่แพงนะคะคุณพี่
อ้ายไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอะของฉันสองอย่างเนี้ย
ก็หนูหยิบมาจากในตะกร้าที่คุณพี่ถือมา
ฉันซื้อมาจากร้านอื่นเธอจะมาคิดเงินได้ยังไงมันไม่ใช่ของร้านเธอ
อะไร แต่งตัวก็ดี อย่ามาทำนิสัยลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้นะ
เอ๊ะอย่างนี่ฉันบอกว่าซื้อมาจากร้านอื่นพูดไม่รู้เรื่องหรือยังไง
นี่มันของร้านฉันเนี่ยราชาวิซีครีมบวกเซรั่มใช้แล้วหน้าใสไร้สิวฉันขายอยู่
มันไม่ใช่ของร้านเธอ
จะไม่ใช่ได้ยังไง แล้วก็เนี่ยเห็นไหมดากอนบัตสกาเจลเจลแต้มลดรอยสิว ฉันขายอยู่ตรงนั้นน่ะไปดูเลย
เขาขายกันทั่วประเทศไม่ใช่มีแต่ร้านเธอที่ขายคนเดียวฉันซื้อแล้วฉันก็เดินมาตรงเนี้ย
ไม่จริงตอนที่คุณพี่เดินเข้ามาหนูไม่เห็นคุณพี่ถืออะไรเข้ามาเลย แล้วครีมสองตัวนี้หนูก็หยิบออกมาจากตะกร้าร้านหนู มันต้องเป็นครีมของร้านหนูเท่านั้น
โอ้ยยายแม่ค้าประสาทไปเปิดกล้องดูเลยไป ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชน
เอาน้ำ เอาน้ำไม้ไปกินไหม
หน่อไม้เหรอพี่ชน
ใช่ เอาไปกินกับน้ำพริกกะปิ
ขอบคุณค่ะพี่ชน ไม่คิดเลยว่าพี่ชนที่เป็นถึงหนุ่มฮอตของโรงเรียนจะเอาหน่อไม้มาให้ฉัน ฉันจะต้องสวยเพื่อพี่ชนให้ได้ น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำต้องสวยเพื่อพี่ชน จุฬาเฮิร์บดีครีมแตงโม หน้าน้ำจะต้องเนียนใส พี่ชนจะต้องชอบน้ำ
ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชนคะ
อ่ะ น้ำ
น้ำมีเรื่องจะบอกพี่ชน คือน้ำชอบพี่ชนมาก ชอบมา3 ปีแล้ว น้ำทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อพี่ แต่ตอนนี้น้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรจะทำที่สุดและควรจะทำมาตั้งนานแล้วก็คือ บอกกับพี่ชนตรงๆว่า น้ำชอบพี่ชนค่ะ
อะไรนะ ยายน้ำ ยายสินี ตุ๊กตาอะไรของเธอนี่ ปัญญาอ่อนมาก
พี่ชน แม่หนูอยากได้ลิปสติกสีแดง หนูอยากปากแดง แล้วก็อยากสีส้มก็อยากได้
เอาอยากได้สีแดงสีส้มก็เอามาเลยลูกอ่ะใส่ตะกร้าเลย
แล้วก็ต่อเขียนคิ้วอายแชโดว์แม่ลิปอายซอการหนูอยากได้หนูอยากได้
เอาเลยลูกจะเอากี่สีก็เอาเร็วๆเร็วๆ
แม่บัตรดำหนูอยากได้
จ้าลูกเอามาเลยอยากได้อะไรเอามาเลยลูก
แม่หนูอยากได้ cushion
จ้าลูกเอามาเลยแม่ค้าคิดเงินเลยจ้า
เอานี้ด้วย
โหซื้อเยอะจังเลยใครใช้คะเนี่ย
ของลูกสาวทั้งหมดเลย
ใช้เครื่องสำอางแล้วเหรอคะ ใช้เยอะไม่ดีนะคะ ระวังแพ้นะ
ลูกฉันจะแพ้หรือไม่แพ้มันก็ไม่ใช่เรื่องของเธอเธอมีหน้าที่ขายมีหน้าที่คิดเงินก็คิดไป
วายสมน้ำหน้าโดนแม่ฉันด่า
ให้รู้สมั่ง เอานิวจะไปโรงเรียนแล้วเหรอลูก
ใช่
แม่เห็นมาเอาเครื่องสำอางในร้านไปทุกวันใช้หมดแล้วเหรอลูก
ก็ใช้ครั้งสองครั้งเบื่อก็เอาให้เพื่อนไป จะแคร์อะไรแม่เปิดร้านเครื่องสำอางสักอย่าง
พาครูไปหาแม่เธอสิ เอ้านางเด็กคนนี้เนี่ย
เนี่ยร้านแม่หนูอยากเจอก็เข้าไปสิ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณแม่ของนินิวไหมคะ
ใช่ค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
ลูกสาวของคุณแม่แต่งหน้าไปโรงเรียนทุกวัน แถมยังเอาเครื่องสำอางไปแจกเพื่อนอีก ทำให้เพื่อนไม่มีสมาธิในการเรียน
ก็แค่แต่งหน้าไปโรงเรียนนี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้วคุณครู
มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะคุณแม่ ครูบอกอะไรสอนอะไรน้องก็ไม่เคยฟัง แถมยังทำกิริยาไม่ดีใส่ครูอีก แล้วคุณแม่ดูกระเป๋าน้องนะ
เอากระเป๋าฉันมานะ
คุณแม่ดูนะคะ มีแต่เครื่องสำอางไม่มีอุปกรณ์การเรียนเลย
ครูมีหน้าที่สอนก็สอนไปสิจะมายุ่งอะไรกับการแต่งหน้าของนักเรียน
ถ้าคุณแม่จะพูดแบบนี้ คุณแม่ก็สอนเองเลยค่ะ ไม่ต้องให้น้องไปโรงเรียน
ได้ฉันจะให้ลูกฉันย้ายโรงเรียน เร็วๆมิก้าสายแล้วเสร็จแล้วแม่ต้องรีบไปทำงานนะ
แม่จะรีบไปเลี้ยงหนาผมมันกินข้าวไม่อิ่มเลย
เอานี่ไปกินรองท้องก่อนแม่ต้องรีบไปทำงาน
ตั้งใจเรียนนะคะ คนเก่งของแม่
ค่ะคุณแม่หนูไปเรียนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ๊ย โอ๊ย คนเดินอยู่ไม่เห็นหรือไง
เอ้า คนเหรอ นึกว่า
มิก้าไม่หาเรื่องฉันสักวันจะได้ไหม
มิก้าไม่หาเรื่องฉันสักวันได้ไหม ปักกิ่งรสช็อกโกแลตกรอบอร่อย เหมาะกับคนที่เท่แบบเราเลย
มิก้าครูมาแล้ว
สวัสดีจ้าเด็กๆ เปิดหนังสือหน้า 14 เลยจ้าร่วมน้อยเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนหา
ข้าว
ตอบข้าวแกง โจทย์ข้อที่ 4 ตอบอะไรจ๊ะ
ข้อ 4
ข้าวแกงข้าวแกง
45 ค่ะ
เก่งมากจ้ะ ข้อต่อไปเลย
คุณครูคะ หนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ อ้าว มิก้าคุณยูซี่ล่ะ
คุณยูซี่ออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอก
อุ๊ยกินขนมปักกิ่งรองท้องก่อนนะ เป็นห่วง ขนมปักกิ่งรสนมอร่อยจัง หอมนมมาก อร่อยทั้งสองรสเลย
<coughs> ไม่กินขนมระหว่างเรียนนะจ๊ะเด็ก
ขอบใจนะมิก้า
เรื่องอะไร
ขนมปักกิ่งไง เรารู้ว่าเป็นของเธอ
ชอบปะล่ะ
ชอบสิ อร่อยทั้งรสช็อกโกแลตและรสนมเลย
ถ้าเธอชอบเดี๋ยวเอามาให้อีกเยอะๆนะ เราชอบกินปักกิ่งแม่เลยซื้อติดบ้านไว้ตลอด กินข้าวอิ่มต่อด้วยขนมปักกิ่ง ฟินมาก ข้าวแกงท้องทะร้องเหรอ
เปล่านะ
อย่าบอกนะ ว่า
ๆ โอ้ยหิวข้าวจัง
นี่ครับครูขนมปักกิ่งเอาไปกินรองท้องก่อนนะครับอนุญาตให้กินระหว่างสอนได้ครับ
งั้นครูขออนุญาตกินเลยนะครับ
พรุ่งนี้รวยจ้า พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวยจ้า
มะเหมี่ยว ฉันเห็นผู้ชายคนนั้นมองเธอไม่ละสายตาเลยนะมะเหมี่ยว
ก็แง่สิ ไม่มองได้ยังไง ฉันทั้งสวยทั้งหน้าใสขนาดนี้
ลอดลีจ้า ลอดลีแม่เหมียวแม่เหมียวกินข้าวยังลูก แม่ซื้อ KFC ของโปรดลูกไว้รอด้วยนะ
ฮะ อย่าบอกนะ ยายขายลอตเตอรี่หน้าดำๆคนนั้น แม่เธอเหรอ
คือ
ฉันก็นึกว่าบ้านเธอจะไฮโซ ที่แท้ก็มีแม่ขายลอตเตอรี่ จนๆหน้าดำ
นิวฟังฉันก่อน
ๆ ฉันก็หลวมตัวคบเธอเป็นเพื่อนตั้งนานชะ
แม่ หนูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทักหนูเวลาหนูอยู่กับเพื่อน
แม่ขอโทษลูก แม่ลืมตัว
หนูอายเพื่อนที่มีแม่ขายลอตเตอรี่หน้าดำ
มะเหมียวลูก
ๆ แม่ค้าที่นี่มีครีมอลิเซ่ไหมคะ
มีค่ะ
นี่ไงครีมฝ้าอลิเซ่ เห็นเขาบอกใช้ดีลองซื้อไปให้แม่ใช้ดู แต่เดี๋ยวนะ ต้องซื้อกันแดดด้วยสิอลิเซ่กันแดด matte แม่ฉันจะต้องสวย ฉันจะได้ไม่อายเพื่อน อ่ะแม่
ครีมอะไรแม่ไม่เคยทาครีมแม่ไม่ใช้หรอก
ก็เพราะแม่ไม่ทาครีมไงถึงได้หน้าดำปิดปีอย่างนี้
แล้วมันทายังไงลูกทาไหนก่อน
ขั้นตอนแรกใช้ซองสีม่วงทาฝ้าช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำให้ผิวกระจ่างใสครีมเนื้อเซรั่มเข้มข้นไม่กัดไม่แสบหน้า
ใช้แล้วฝ้าแม่จะหายเหรอ
ใช่และช่วยไม่ให้เกิดฝ้าใหม่ด้วยนะพอครีมซึมแล้วก็ทากันแดดตามได้เลยตัวนี้มี SPF 50 บวก PA 4 บวกเหมาะกับคนที่ตากแดดเยอะๆแบบแม่
แล้วมันจะเหนียวไหมลูก
ไม่เหนียวแน่นอนเนื้อแมตต์บางเบาเกลี่ยง่ายซึมไปใน5 วิทาแล้วออกแดดได้เลย
พรุ่งนี้รวยนะจ๊ะพรุ่งนี้รวยชอบ2ตัว3ตัวได้เลยนะจ๊ะ
เอ๊ะทำไมร้านแม่ยายมะเหมี่ยวคนเยอะจัง
พรุ่งนี้รวยนะจ๊ะพรุ่งนี้รวย
ป้า
เอ้าเพื่อนมะเหมี่ยวนี่เอง
ทำไมป้าสวยจังหน้าใสด้วยตอนนั้นหน้ายังดำๆอยู่เลย
ก็ป้าใช้อาลิเซ่ไง
แม่หนูขอตังค์หน่อยหนูจะไปเที่ยวกับเพื่อน
อ่ะได้เลยลูกเอาเท่าไหร่ก็เอาอ่ะ 4,000 5,000 หรือจะเอาเท่าไหร่หนูจะเอาเท่าไหร่พอลูกอ่ะไป
มะเหมี่ยวทำไมแม่เธอมีเงินเยอะจัง
ฉันก็ไม่เคยบอกว่าแม่ฉันจนนี่
ผักสดๆจ้าผักสดๆผักสดๆปลูกเองปลอดสารพิษนะจ๊ะเหลือกำสุดท้ายแล้วจ้านิวมองอะไรลูก
มองดูเสื้อผ้าหน่อยยายใส่แต่เสื้อผ้าที่คนบริจาคมาอยากใส่สวยๆบ้าง
อ่ะวันนี้ยายขายผักได้50 บาทอยากได้ตัวไหนก็ไปเลือกเอาลูกไป
ขอบคุณจ้ะยาย
วิตัวนี้น่ารักนะเหมาะกับน้องมากเลย
ตัวเท่าไหร่คะแม่ค้า
ปกติตัวเนี้ย199แต่ว่าพี่ให้น้องพิเศษเลย150 บาท
งั้นเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ้าวนิวได้ตัวไหนล่ะลูก
ไม่ได้เลยยายมันมีแต่ตัวแพงๆอ่ะ
เอาแล้วไม่พอเหรอ50 บาทงั้นเอาไปอีก50ยายมีอยู่50 บาท
ไม่เป็นไรหรอกยายเก็บเงินไว้ซื้อข้าวดีกว่า
หนูหนูอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปสนใจมาทำงานกับพี่ไหมพี่กำลังหาพนักงานพอดีเลย
สนใจค่ะยายหนูจะมีงานทำแล้ว
นิวเดี๋ยวนิวอยู่หน้าร้านนะเดี๋ยวเจ๊จะไปไล่ขายเสื้อผ้า
ค่ะเจ๊
วันนี้มาพบกับแม่ค้าคนสวยอีกแล้วนะคะอันนี้เป็นงานเซต3ชิ้นนะคะมีทั้งหมด5สีนะสีชมพูสีขาว เอ้ยนิววันนี้ยอดขายปังมากเลยเจ๊ไรได้ 1,000 บาท
1,000 บ้านหมายถึงขายได้1,000 ชุดเหรอคะเจ๊
ใช่แล้วเตรียมแพ็คของกันได้เลย
ยายหนูจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้า
ได้สิได้สิมารับเสื้อผ้ากับเจ๊ไปไลฟ์ขายได้เลยเดี๋ยวเจ๊คิดราคาส่งให้
ตัวนี้เป็น กางเกงสีน้ำตาลค่ะสวยมากเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างลูกวันนี้ขายได้กี่ตัว
ขายไม่ได้สักตัวเลยยายไม่มีคนดูเลยอะ
ไม่เป็นไรลูกวันนี้ไม่มีวันหน้าก็มีคนเรามันต้องสู้สู้เท่านั้นห้ามถอย
50 ตัวสุดท้ายหมดแล้วค่ะ ขอบพระคุณคนดู 5,000 คนนะคะพรุ่งนี้แม่ค้าจัดส่งให้ครบทุกบ้านเลยขอบพระคุณมากๆค่ะ ยา
นิว
ย